นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ กลุ่มช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ นะหลายๆโพสต์นะครับที่เพื่อนสมาชิกถามกันนะครับว่า เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้วนะครับทำไมมันยังดังอยู่นะครับ มีเสียงดังเกิดขึ้นนะก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็เข้ามาตอบว่า ให้ไปตรวจสอบแกนดันโซ่หรือกระบอกดันโซ่ นะครับ และไอ้แกนดันโซ่หรือกระบอกดันโซ่เนี่ยมันตรวจสอบยังไงแล้วดูยังไงว่ามันดีหรือมันเสียนะครับวันนี้ผมมีคลิปมาให้ดูนะครับ นะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือแกนดันโซ่หรือกระบอกดันโซ่นะครับมีอยู่3ตัว นะครับ ไอ้แกนดันโซ่หรือกระบอกดันโซ่เนี่ยนะครับถ้าเป็นของที่มันดีหรือสมบูรณ์เนี่ยนะครับก็คือเพื่อนสมาชิกสังเกตนะครับมันจะมีเม็ดลูกปืนอยู่ นะครับ แต่การที่มันมีเม็ดลูกปืนอยู่เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ามันใช้ได้หรือมันดีนะครับ นะฮะเดี๋ยวมันดีมันเสียไงเดี๋ยวตามต่อนะครับอย่างอันเนี้ย นะครับมันไม่มีเม็ดลูกปืน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแรกอันเนี้ยเสียแน่นอน 100% นะครับ ตัวนี้เสียแน่นอน 100% เพราะว่าไม่มีเม็ดลูกปืน ทีนี้ไอ้2ตัวเนี้ย มันมีเม็ดลูกปืนอยู่นะครับแต่มันจะมีตัวหนึ่งดีมีตัวหนึ่งเสีย วิธีการตรวจสอบก็คือให้เราไปล้างทำความสะอาดนะเป่าลมให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาน้ำมันเครื่องใหม่หยอดเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกดูนะครับผมหยอดตัวขวามือก่อนนะครับ ผมหยอดตัวซ้ายมือนะครับ รอสักครู่นะครับนะว่าถ้าดูจาก โทรศัพท์นะครับดูจากวิดีโอตรงนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าน้ำมันที่ผมหยอดไปที่แกนดันโซ่หรือกระบอกดันโซ่ตัวขวามือ น้ำมันยังคงขังอยู่ได้ตามปกติ ในขณะที่แกนดันโซ่หรือกระบอกดันโซ่ตัวซ้ายมือนะครับน้ำมันมันหายไปแล้วนะครับ นั่นก็แสดงว่าไอ้ลูกปืนวันเวนะครับที่มันอยู่ในแกนหรือกระบอกดันโซ่ตัวเนี้ย มันไม่สามารถปิดเพื่อป้องกันน้ำมันเนี่ยไหลออกไปได้ เวลามันทำงานจริงๆนะครับชิ้นงานตัวเนี้ยมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับไอ้ลูกปืนเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับนะฮะแต่ตอนผมทำนี่คือผมหงายขึ้นมาด้านบนเพื่อให้เห็นนะครับอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะไหล ลงไปในแกนหรือกระบอก นะครับแล้วมันก็จะมาขังอยู่ที่ห้องตรงนี้นะครับที่เป็นน็อตเบอร์14เนี่ยนะครับ พอน้ำมันมันไหลลงมาขังปั๊บนะครับ น้ำมันเนี่ยมันไม่สามารถไหลออกผ่านทางเม็ดลูกปืนได้นะครับคือไหลเข้าได้แต่ไหลออกไม่ได้ นะต้องเป็นอย่างตัวขวาเนี่ยนะครับ ออกไม่ได้เพราะว่าวาล์วหรือเม็ดลูกปืนมันปิด ส่วนตัวฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีเม็ดลูกปืนก็จริงหรือมีวาล์วก็จริงแต่มันไม่ปิดมันเสีย เพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็ดูแต่เพียงว่า มันมีเม็ดลูกปืนอยู่ ก็ไม่ได้ตรวจสอบว่ามันดีหรือมันเสียเพราะนั้นพอใส่เข้าไปปั๊บ ไอตัวแกนหรือกระบอกมันจะกระเด้งขึ้นกระเด้งลงอย่างนี้ตลอดเวลานะครับก็จะมีปัญหาเรื่องเสียง เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ นะตัวขวามือตัวดีนะครับน้ำมันยังอยู่เท่าเดิมยังไม่หายไปไหน ดูตัวซ้ายนะครับมีเม็ดลูกปืนก็จริงนะครับ เนี่ยนะครับน้ำมันยุบไปแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกสังเกตง่ายไหมครับข้างล่างเนี่ยมีน้ำมันไหลออกไปแล้วครับเนี่ย เสียนะครับ โอเคนะครับตัวนี้คือตัวดีทีนี้เวลามันทำงานนะครับ มันไม่ได้มีแค่ตัวแกนหรือกระบอกนะครับมันก็จะต้องมีตัว ลูกยางนี่นะครับลูกยาง อันนี้คือเป็นของเดิมๆนะครับเป็นยางสีดำๆส่วนบางท่านจะกลึงเป็นของยูรีเทนเป็นอลูมิเนียมอันนั้นก็แล้วแต่ ใส่ตรงนี้นะครับนี่นะ ตรงนี้ใส่แกนหรือกระบอกเข้าไปก่อนนะครับแล้วจะตามด้วยสปริงนี่ฮะสปริงแกนดันโซ่กระบอกดันโซ่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแต่เพื่อนสมาชิกดูนะครับ อันเนี้ย มา ใส่มากับเครื่องไลฟานนะครับนี่นะครับ ที่ผมกำลังตามหาประเก็นอยู่นะครับนี่นะใส่มากับไลฟาน ส่วนตัวนี้เป็นสปริงของแม่ปั๊มเบรก นะแม่ปั๊มดิสนะครับนี่ใส่อยู่ในเครื่อง Honda Wave 100 ตัวเนี้ยที่ผมทำอยู่นะครับ นะที่ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสวิตช์ไฟบอกเกียร์ไปด้วยนะครับเนี่ยนะ ให้ดูนะครับนะ ตัวที่ดีตัวที่ถูกต้องคือสปริงตัวกลางนะครับอันนี้คือแปลงมานี่คือแปลงมานะครับ นั้นทำแล้วทำให้มันถูกต้องทำให้มันดีนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อย ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ